พี่แบงค์อรดีสวัสดีค่ะ เมื่อกี้อะไรทำไมแบบกรี๊ดแบบ
เพลงเต้นหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอครับ
เพลงเต้นของคอนเสิร์ตหมดแล้วค่ะ
ว้าแสดง
เสร็จหมดแล้ว เซตผู้หญิงเสร็จหมดแล้วค่ะ
แล้วก็โชว์ปิดก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเหลือแค
เหลือเพลง่ใหญ่ๆไม่เชิญ
โชว์เปิดเพลงเดียว
ใช่ค่ะ เพลงใหญ่ทั้งหมด
เพลงใหญ่ทั้งหมด
เป็นอุบไปค่ะไม่บอก
อ่า นะครับ อ่าอ่า วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งฉากยังเหมือนขึ้นนะครับ พี่น้อง ฉากเราเสร็จแล้วนะครับ โอ้ เป็นจังไหนเป็นจังไหนพี่ไอ เป็นจังไหนพี่ไอ บอกความรู้สึกแน่ขนาดว่ามีไฟ
เวทีเราไม่เวอร์ไปใช่ไหมเนี่ย
ขนาดไม่มีไฟเป็นยังไง
โอ้โหเลยแบบเล่นแสงตาแตกมาก
พร้อมนะครับทุกคนพี่ไอถอยแป๊บหนึ่งหนูจะเปิดให้ทุกคนดูหนึ่งสองสาม
คือไม่มีไฟก็เล่น
ขนาดไม่มีไฟ
ก็เล่นไฟสตาร์แตกขนาดนี้อะ
มันยังแบบอันนี้แค่ไฟแบบสปอตไลท์แบบแยงเข้าฉากนิดเดียวนะครับ แบบฉ่ำมาก พี่น้อง เจ้าภาพ กำไรอีหลีครับ พี่น้อง ความแบบ แล้วปีนี้นะครับ คุณพ่อนะครับ พี่อิดนะครับ บ่ใส่ไว้นิวครับ พี่น้อง ฉลุลายเลยครับฉลุลายเลยครับ พี่น้องฉลุลายติดข้างหน้าเลย นี่กินรีโอ้ เพราะว่าอันนี้เขาถ่ายแหละเพราะว่า เพจใหญ่เราลงแล้วนะครับ เราถ่ายได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นแบบสามมิติ ดู อุ้ย พี่น้อง งามอีหลีอุ้ยสะออน สะออนแห้งครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องคอยสะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง แล้วคิดดูนะครับว่าอันนี้คือ ไม่มีแสงแสงไม่ไม่ใช่ไม่มีแสงนะคือแสงน้อยนะครับแต่ แค่โดนกระทบแค่นี้ยังแบบ อยากให้มาเห็นหน้างานจริงๆครับอยากให้มาเห็นหน้างานอีหลีนะพี่เจนมานี่หน่อยจ้า มาแล้วคนสวยของเรานะคะ ซออาเพลงเต้นผู้หญิงหมดหรือยังครับผม
ซ้อมที่ซ้อมเหรอคะ
ใช่เพลงเต้นของหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยดีใจด้วยเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวได้เก็บรายเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
เก็บรายละเอียดแล้วก็เหลือโชว์ใหญ่
ใช่
โชว์ใหญ่นี่ก็จะเป็นเพลงเพลงเปิดเนาะเพราะ
เปิดแล้วก็เพลง
เพลงพ่ออ่า
สำคัญสำคัญเลย
อืมอ่ะทีนี้ฉากเป็นไงบ้างครับ
ถามพี่เจนเหรอ
ใช่ในส่วนตัว
ก็ ชอบชอบที่ดูมีพลัง ดูมีพลังแล้วก็เรียบหรูดีชอบ
ครับ อืม
ดูสวย
ใช่ไหมพี่พี่พี่เจนสังเกตดีๆว่าขนาดไฟไม่เยอะแต่
ใช่ เออขนาดไม่มีไฟนี่ยังเล่นไฟขนาดนี้นะ
ฉาก ยังเล่นไฟ
ดูเก๋มาก ดูแบบว่า
ครับ
ดูแบบไม่รกไม่อะไรอ่ะ ดูแบบสะอาดเออสบายตาน่ะดูง่ายๆสบายตาแล้วก็ใช่ detail เยอะมาก
มันไม่รก ใช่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  ต่อให้มันหลายสีนะครับ แต่มัน
detail เล็กๆน้อยๆแบบว่าโอ้โหรายละเอียดเลิศต้องให้
มาอึ้งตรงข้างหน้านี่แหละ ที่ไม่ได้ใช้ไวนิล
นั่นแหละข้างหน้านี่แหละประเด็นสำคัญคือข้างหน้านี่แหละ เมื่อก่อนเป็น
ป้ายไวนิลใช่ไหม
ผ้ายางใช่เป็นผ้าไวนิลแต่ว่าทุกวันนี้เป็นนี้แล้ว
เออใช่ใช่ใช่ ฉลุแล้วเรียบร้อย
ใช่แล้วเรียบร้อย
สุดยอดมาก ขอบคุณพี่เจนครับเหงื่อเต็มตัวเลย
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ทั่วเหงื่อทั่ว
นะครับ ทุกคนดูต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะประมาณสักห้านาทีนะครับผมอันน้อยๆเพราะว่าเดี๋ยว อ่าเขาอ่า พอดี เดือนผู้หญิงเขาจะเก็บลายต่อนะครับ พี่น้องผู้ใดสะอ่อนฉากพิมพ์มานะครับฝากเป็นกำลังใจให้ศิลปินผู้ไทยในปีนี้นำเด้อครับ เด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC พ่อการใช่ของหรือของน้องอุ๋งอิงทางทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หรือแฟนคลับของศิลปินผู้ไทยหรือของคุณปอวีระพงษ์นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานศิลปินผู้ไทยในปีนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์หมอลำตลก นักดนตรีหรือทุกๆฝ่ายนะครับผมทำงานโรงงานกันแบบเต็มที่ครับผมโรงงานแบบเต็มร้อยแห้งครับพี่น้อง ตอนนี้แม่ยิ่งครับ ลงท่าเต้นครบทุกเพลงแล้ว ผู้ชาย เหลืออีกไม่กี่เพลงครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาครับ ก็แสดงว่า เสร็จไวมากครับผม ก่อนกำหนดไปเยอะมากครับ แล้วก็ฉากก็สิได้เอาลงครับพี่น้องพอเอาลงเสร็จปั๊บก็สิเป็นการขึ้นซ้อมบนเวทีจริงนะครับ รันเพลง รันสคริปต์ครับพี่น้อง อันนี้ก็ถามครูเพิ่นมาครับ ขั้นตอนในการสอนเนาะ อืมก็มาเว้าให้พี่น้องฟังก็ได้ยินเสียงนับนี่คือเป็นการทวนครับพี่น้อง ปีนี้พี่อีทบอกว่าเล่นเจ็ดสีครับผม อ่ะ ผมสิว่าพี่น้องว่าเบิ่งไกลๆครับผม ความละเอียดของเนื้องานครับผม ความละเอียดของเนื้องานนะครับผมว่าจะเป็นการติดกระจกครับพี่น้อง การเรียนสีครับผม คือแบบสวยมากนะครับโอ้ยตื่น ตื่นสีตื่นแสงครับผม มื้ออื่นเช้า